สวัสดีครับผมเจแชร์ วันนี้อยู่ที่ยูนิมอล ไปทำอะไรยูนิมอลครับ ไปงานคอสเพลย์ครับ และขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ สักครู่ โอเคหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วครับ ผมกำลังจะขึ้นบน ที่ชั้นห้าหรือชั้นหกอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวขอ ข้าวก่อน โอเคได้ กำไรตั๋วมาแล้ว เตรียมตัวไปงานได้เลย ว้าว ไม่อยากเชื่อจริงๆเลยวันนี้ ไม่เคยมางานที่นี่เลยเนี่ย
คือไม่ต้องลังเลนะครับถ้าคุณ
ไม่ต้องลังเลแล้ว เตรียมตัวเข้างานได้เลย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการไม่รู้จะเดินยังไงครับผม นี่แหละงานในฝันผม เข้าเรื่องนี้ว่ะเสียเวลามาก เอาแล้วสิครับสถานการณ์วุ่นวายแล้วก็ ไม่รู้ว่าเจอพี่เอ็ดฮาร์ล็อกเกอร์ได้ไงแต่ผมไม่ใช่เอ็ดฮาร์ล็อกเกอร์เข้าใจ งั้นขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนไม่งั้นเนี่ย จำทางอะไรไม่ค่อยได้ครับผม โอเคถอดหน้ากากเรียบร้อย ครับไม่งั้นเนี่ยจำทางอะไรไม่ค่อยได้ มืดไปหมด หน้ามืดไปหมด งั้นสลับกล้องกันโอเคตามหาพี่เทมก่อน กลับเลยดีกว่า มีคนเข้ามาถ่ายรูปเฉยๆ
อ้าวสวัสดีครับพี่เอก
สอง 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 บอกแล้วผมไม่ใช่เอ็ดฮาร์ล็อกเกอร์ นี่ โอเคพอ เฮ้ยเหนื่อยใจจริงขอเตือนเลยครับเพราะว่าผมไม่ใช่เอ็ดฮาร์ล็อกเกอร์ผมไม่ใช่พี่เอ็ด ย้ำ ไม่ใช่พี่เอกครับ
ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ๋อครับ
นะครับเราได้
เขาเข้าสู่โลกกว้างใหญ่ไพศาล
รับการสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะครับจากมิสเตอร์ฟ็อกซ์นะครับทางฟอสติเวลนะครับโกต้า
นี่ไง งานของเรา นี่ไง วีทูเบอร์ของเรา ครับ โอเคกลับมาแล้ว นะเนาะ หลังจากถ่ายกันไปกันมาแถวนี้คนเยอะมาก แต่คนอื่นนับไม่ถ้วน ใครไม่รู้ ขออนุญาตถ่าย ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ ป่ะ ชื่ออะไรครับ <laughs> ชื่ออะไรครับ ครับ
วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอครับ
แจสเปอร์ซีรู้จักไหม
ครับ รู้จักครับ
รู้จักดิ
ชื่อชื่อเจ้ครับ เอ้ยไม่ใช่
เซ่โว้ยสระเอกอนโซ่ไม่เอกไอ้ตูด มึงรู้จักกูจริงปะเนี่ย
เออ
ขาวขาว
เออไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวถ่ายแค่นี้แหละครับผมครับ คนเยอะมากไม่กล้าถ่ายเลย เอาไงดี นั่งวับ นั่นแล้วกันเอาแล้วครับ นี่ซื้อของนี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเวทีจะดีกว่าครับ
You don't mind me, you are leaving a mind and you make your life is very easy. อย่าหาทำทำใจเธอถ้าชอบกันก็เข้ามาไวๆถ้าเธออยากจะรักบอกสิบอกสิบอกกับฉัน You nothing to run.
ดูสิ อังงังเต็มไปหมดเลย กี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม ไม่นับดีกว่า แต่ละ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  หนึ่งสองสามสี่ ไปแล้ว
รู้ไหมฉันดีใจมากแค่ไหน จะเก็บเธอไว้ตรงนี้ตลอดไปเพราะเธอชิ้นนี้ที่สำคัญกับหัวใจจะรักษาเธอให้ดีไม่ให้เธอหายไป ยังมีก็ก็จะบอกแต่ชีโนบุไป จะเจอความละมุนที่ไม่ซ้ำใคร อยากให้เธอจำได้ ที่เธอนั้นไม่ได้กับใคร ฉัน มันเธอทำให้ทุกสิ่งที่ฉันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งทั้งที่ฉันไม่เคยที่จะถูกให้ความสำคัญ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับในงาน คอสเพลย์อีเวนต์ครั้งนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ยอด sub จะตกไหมเนี่ยก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวจะเจอกันในงานดีกว่านะ ฮะตามสัญญาเอาไว้ตามคอนเทนต์เอาไว้ สำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย